สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปชุด3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่าง คลิปเดียวลง3ชุดเลย คือลงทั้งหมดนะฮะ คือ <laughs> ลงทั้งหมด ไม่ใช่ว่า คลิปหนึ่งอย่างหนึ่งคลิปหนึ่งอย่างหนึ่งเนี่ยผมถ้ามีเท่าไหร่ผมใส่หมดถ้าทำทันนะแต่ทำไม่ทันก็ <laughs> อาจจะเป็น2คลิป3คลิปก็ได้แต่ไม่เกินนะฮะไม่เกินแต่ ไม่เกิน งวดนี้ก็รับไปเต็มๆนะรับไปเต็มๆเลย <laughs> 52ตรงๆมีคนคอมเมนต์ในใต้คลิปว่า ใส่สีแล้วมันดูลายไป มันก็จริงนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปากกาแบบ คือมันเขียนแล้วมันทะลุมันไม่ได้เนี่ยเขียนแล้วทะลุ นะฮะเขียนแล้วทะลุก็เลยไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ปากกาเล็กๆปากกาเล็กๆเขียนเอาแล้วก็ เพิ่ม ไอ้นั่นเอาคือให้มันชัดอะเพิ่มเขียนใหม่ๆ ก็ สั่งมาอีกแล้วนะหนังสือได้มาอีก นี่นะผู้ใจบุญสั่งมา ได้มาอีกลังหนึ่งอันนู้น เล็กๆนั้น ไปวัดโพทองนะไปวัดโพทองหรือว่าวัด ช้างเผือก ก็ไปแล้ว2ลัง ใหญ่ลังหนึ่งไอ้ขนาดกลางลังหนึ่งแล้วก็เล็ก ลังหนึ่งเล็กนั้นรู้สึกว่าจะเป็นสัก 30-40 เล่มอะ ลังหนึ่งประมาณ40เล่มมั้ง ประมาณนั้นแหละแล้วก็อันนั้น20เล่ม ทีนี้ก็ มีผู้ใจบุญนะ ส่งมาให้ท่านละ500ท่านละ500คือเขาได้ฮานอยมาก็ ตอนนี้ได้มา2วันติดคือได้มาทุกวันนะแต่ว่าป่วย <laughs> ป่วยแล้วก็แทงใหม่ก็ได้3ตัวด้วยได้3ตัวด้วย2ตัวด้วยก็เลยส่งมาร่วมทำบุญกับผมแต่เขาไม่ได้บอกว่าหนังสือนะ นี่นะครับจะเขียนใหม่ ใครที่อยากจะทำบุญหนังสือนะจะอุทิศให้ใครมันมีนะฮะนามผู้สร้างและคำอุทิศตามอัธยาศัยผมก็เลยว่านี่ลองเป็นตัวอย่างนะ นายสมเด็จเชี่ยวชาญอุทิศให้คุณแม่ถนอมเชี่ยวชาญซึ่งเป็นแม่ ของผมนะฮะเพื่อนคุณแม่ของผมเสียไปเมื่อปีพ.ศ. 2550 ก็18 ปีแล้ว 50 60อันนี้68ก็18ปีแล้วแวบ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 เดียวนะครับ18ปีนี่มันความไว ก็ ใครที่อยากจะทำบุญและอยากจะให้ผมเขียนคำอุทิศให้ชื่อท่าน และก็เขียนคำอุทิศให้ใครใครเนี่ยเชิญได้นะเชิญได้ผมทำให้และผมจะเอาลง YouTube ให้ทุกครั้งนะใครที่ทำบุญก็10เล่มก็1,000อ่ะ คือเล่มละ50 บาทนะฮะ ถ้าเล่มเล็กเขียนคำอุทิศไม่ได้มันตัวมันบรรทัดมันสั้นนะบรรทัดมันสั้นเนี่ย มันจะ อุทิศได้แต่ว่ามันตัวมันจะเล็กไปเนี่ย นายมงคลสงวนสิทธิ์พร้อมครอบครัวอย่างเงี้ยอันนี้เขาไม่ได้อุทิศให้กับ ผมเขียนเองนะฮะผมเขียนเองอันนั้นผมเขียนเอง ก็ใครอยากจะทำบุญก็ไปไกลนะฮะบุญอันนี้ไปทั่วโลกเลยเพราะลง YouTube นะฮะลง YouTube เมื่อวานฮานอยก็ หืดขึ้นคอหน่อยให้5ไป <laughs> ให้5ไป อยู่ไหนแล้วฮานอย ก็ได้ฮะได้แต่ว่าที่เขาได้ก็คือ47เมื่อวานเนี่ย อ๋อแหมหาแทบตายอยู่นี่ เขาได้ก็74เมื่อวานนะที่เขาได้แล้วส่งตังค์มาให้ผม200 บาทนะฮะขอขอบพระคุณด้วยนะฮะคือ ไอ้ นาวาอากาศเอก นาวาอากาศเอก ก็จำชื่อไม่ได้ <laughs> เมื่อวานได้นี่นะฮะ ได้74ไปเนี่ย74มันออกมาออก74ตรงๆอะไรได้74ไปเขาเลยส่งมาให้ผม200 บาทแล้วก็ น้องธนพรก็พอส่งหวยไปเมื่อ สักประมาณ10 โมงกว่าก็ส่งมาให้ผมอีก200นี่ คือของแท้ของแท้ <laughs> ไม่ใช่ของแท้ของแท้ฮะของแท้ การที่เราทำอะไรแล้วมีคนมีโชคเนี่ยเขาให้ก่อนเลยเขาเชื่อใจเราว่าเรา หวยของเรา แน่นอนแน่นอน นี่ก็คือวันนี้นะฮะวันที่20วิ่งลูดก็98ก็มี96 92 97 93 89 81 87และ83ปกติ VIP ฮะเด่นวิ่งลูด0กับ4ก็มี09 02 05 08 40 45 41และ49ก็ เอาไปหาค่าปลาทูกัน เอาไปหาค่าปลาทูนะเอาไปหาค่าปลาทูกัน ส่วนตัวเดียว อุ๊บไว้ก่อน เดี๋ยวไปตามเอาที่ช่องรัตนานะฮะช่องรัตนา วันนี้พิเศษนะช่องรัตนาผมจะบอกให้ ผมจะสอนสูตรวิ่งตัวเดียวล่างอันลือลั่นนะฮะที่ออกมาแล้ว อย่างนี้ผมให้เลข2ไป2มาบนล่างเลยเมื่องวดก่อน ให้5งวดที่แล้ว ก็5มาบนล่างอีกแล้วก็ให้5 2ตรงๆ คือ มันดังไปทั่วประเทศนะสูตรนี้ดังไปทั่วประเทศเลยตอนนี้มาแล้วมาแล้วแต่ เลข3มาแล้วดังอีกแล้ว นะเพราะว่ามันเป็นสูตรโอ้โหมาตั้งเท่าไหร่นะ8-9 งวดหรือเท่าไหร่อ่ะติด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 กันเลยอ่ะ เบิ้ล77ยังมาเลย นะฮะ ก็ใครอยากจะได้เข้าไปตามเอาที่ ช่องรัตนานะฮะช่องรัตนา นะฮะช่องรัตนาก็ เข้าไปที่แอดรัตนาและขีด สอเสือเลข4แล้วก็รอจุฬานะฮะแอด มีคำว่าแอดด้วยนะฮะ รัตนา ขีดนะฮะต้องมีขีดนะสอเสือเลข4แล้วก็รอจุฬานะฮะรอจุฬาก็เข้าไปเอาได้ฮะเดี๋ยวผมจะไปลงที่นั่นคือต่อจากนี้แหละผมจะลงเลยแล้วก็ไปเอาเลขตัวเดียว แต่ก่อนนั้นมันมีเลขตัวเดิน กำลังวันและก็ 100% นะ อันนี้ไม่มีแล้วผมเอาตัวเดียวเลยท่านจะได้ไม่ต้องพะวงไปเฮ้ยจะเอาตัวเดินหรือว่าจะเอาไอ้กำลังวันหรือว่าจะเอาไอ้นี่ คือเอาตัวเดียวไปเลย คือมาแน่ๆมาแน่ๆแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะอาจจะช้าหน่อยท่านก็ต้องมีเงินตามนะ ท่านก็ต้องมีเงินตาม เมื่อวานก็ได้นี่มันนิดนึง <laughs> ได้5บนนะมันออก54นั่นแหละตามเหนื่อยเหมือนกัน นะออก54ก็ได้วิ่งมาออกกำลังกายมานิดหน่อยได้ประตูมาเข่งเดียว ก็พอใจแล้วนะได้ประตูมาเข่งหนึ่ง ทีนี้ก็มาหวยรัฐบาลไทยนะรัฐบาลไทยกัน อันนี้มันหมดแล้วก็ซื้อสมุดมาใหม่ นะฮะหมดแล้วเหลือหน้าเดียวไม่พอหรอกเนี่ยมันหมดแล้วฮะ ซื้อมาใหม่แล้ว <laughs> ก็ซื้อมาใหม่ นี่นะเล่มเบิ่มเลย เล่มเบิ่มเลยฮะ200 กว่าบาท230ปากกา4ด้าม <laughs> รวมแล้ว234 บาท นี่นะ เดี๋ยวขยายนิดหนึ่งนั่นคือ ชุด2ตัวล่างนะ2ตัวล่าง2ตัวล่างงวดนี้ก็มี04 05 06 07 54 54 64 74 65 75 76กัน63 53และ73นะฮะกันนี่คือชุดกันนะ ชุดกันแต่ท่านต้องเอาไว้นะ ต้องเอาไว้ด้วยนะชุดกันเนี่ยหรือจะเอาเป็นเด่นเลยก็ได้ถ้าท่านได้ดูคลิป ต่อไปของผมที่ช่องรัตนา นะฮะก็จดไว้แล้วกัน ไม่ได้ระบายสี นะไม่ได้ระบายสีท่านต้องขยายเอาหน่อย เพราะระบายสีแล้วก็มัน กระดาษมันนะทะลุ นะทะลุไปข้างหลังเลยก็เลยไม่อยากระบายสีก็ ขออภัยด้วยนะ ขออภัยด้วยแต่ท่านคงมองเห็นนะ ท่านคงมองเห็นนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวผม จะเพิ่มไอ้นี่ให้หน่อย เนี่ยเลข3มัน เลข6เนี่ยฮะเนี่ยเลข3ต้องเพิ่ม เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ละ เพิ่มเงาให้หน่อยลงเงาให้หน่อยได้แล้ว นะฮะนี่คือล่างนะฮะล่างยังไม่มีเลขวิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเลขวิ่ง อันนี้ชุด3ตัวบน ผมไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ <laughs> ชุด3ตัวบนก็3ตัวบนก็มี214 215 216 264 265 266 514 164 165 166แล้วก็114 115 116 656แล้วก็566ก็เอาไป <laughs> เอาไปตรวจดูก่อนว่าจะมันอันไหนมันสมควรจะมามันเด่นตัวไหนนะฮะเด่นตัวไหนมากๆแล้วก็เอาไปเอาตัวนั้นแหละ หรือว่าจะเอาทั้งหมดก็ได้ คือ ไม่ต้องมากซื้อตัวละใบพอนะ ตัวละใบ นั่นก็2ใบแล้วแต่ฮะ นี่2ตัวบน2ตัวบน วันที่2หวยออกวันที่2มั้ง ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่า ทางนู้นเขาก็พูดมาแล้วว่าวันที่2เลื่อนไปวันที่2จากวัน แต่ก่อนวันที่30พอมาก็เปลี่ยนไปวันที่1วันที่1หรือวันที่2น้ำท่วมตึกถล่ม <laughs> พอเปลี่ยนเท่านั้นเองน้ำท่วมตึกสตง.ถล่ม นะน้ำท่วมหาดใหญ่ น้ำท่วมเชียงรายนี่นะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนกันอีกแหละ เดี๋ยวก็เปลี่ยนกันอีกแหละนะฮะเปลี่ยนไป คือมันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนเดิมอะไรก็ไม่เหมือนเดิมคลองก็ไม่เหมือนเดิมเนี่ย คลองไม่เหมือนเดิมแม่น้ำไม่เหมือนเดิมก็มีน้ำท่วม เพราะเวลาลงไม่สุด นะเวลาลงไม่สุดแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่มีนะเพราะมันไม่มีเขื่อนไงฝนตกลงมาตกวันนี้ก็ไหลลงทะเลหมด นะฮะตกวันนี้ก็ไหลลงทะเลหมด ถ้าตก3 วัน 3 คืน มันก็ท่วมบ้างแต่นิดหน่อยเพราะว่ามันไหลเข้าคลองอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันไหลเข้าคลองไม่ได้แล้วน้ำทะเลก็ไหลเข้าคลองไม่ได้ปิดหมดคลองบางจากปิดนะบ้านผมนี่คลองบางจากปิดเหลือคลองบางโปงนะที่ไม่ปิด นะส่วนฝั่งไอ้ฝั่งสมุทรปราการฝั่งไอ้พระประแดงอ่ะปิดแทบทุกคลองนะ ปิดแทบทุกคลองเลย คือปิดหมดแหละน้ำทะเลไหลเข้าไม่ได้น้ำท่วมด้านนอก มันเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ พูดมากก็ไม่ได้นะมันนั่นอย่างว่าแหละนะ อย่างน้ำที่ท่วมอยุธยามันก็เหมือนกันอ่ะเพราะว่า ถ้าปล่อยให้มันไหลตั้งแต่ตอนแรกๆและคลองอ่ะไม่มีไอ้นั่นนะไม่มีประตูน้ำมันก็ไม่ท่วมหรอกอย่างน้ำไหลลงมาแรงๆมันก็เข้าตามเซาะตามคลองไปนะคลองหนึ่งยาว 40-50 กิโลอ่ะกว้างสัก3 วา 4 วานี่มันจุน้ำได้เท่าไหร่ล่ะนะ เนี่ยไปทำไปกั้นน้ำก็สมดนะ เลขวิ่งบนนะฮะเลขวิ่งบนก็ยังไม่ได้ลงเดี๋ยวรอให้สะเด็ดน้ำก่อนแล้วผมค่อยลงแต่ว่ามันมีอยู่แล้วล่ะท่านดูไอ้นี่ของผมก็รู้แล้วนะไอ้เลขที่มีดาวเนี่ย ว่าผมจะให้เลขวิ่งอะไร นะฮะ ให้จะเลขวิ่งอะไร นะถ้าท่านนั้นก็เดี๋ยวจะสอนไอ้สูตรเด่นบน15 งวด ไม่ใช่แค่15นะคือผมย้อนหลังไปแค่หน้ากระดาษเดียวอะ ที่ผมทำมาเนี่ย15 16 งวดเนี่ย ให้ดูก่อนอ่ะ ผมจะย้อนหลังไปเท่านี้ อันนี้ จะย้อนหลังไปกี่งวดละหน้ากระดาษนึงเนี่ยแบบเนี้ยย้อนหลังแบบเนี้ย เนี่ยทั้งหน้าเลยเนี่ย ก็แค่นั้นแหละเป็นเด่นบน3 ตัวมาตัวมา2 ตัวถึงมา3 ตัวได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลงที่ช่อง รัตนา คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงอย่าลืมตามไปที่ช่องรัตนานะฮะ เดี๋ยวผมจะลงพวกเลขเด่นเลขอะไรเลขสูตรพวกนี้จะให้ นะฮะแล้วก็เข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะฮะมันจะได้เด้งขึ้นบ่อยๆแล้วก็จะไปเอาหวย ไอ้ฮานอยเลขตัวเดียวก็ไปเอาที่นั่นได้เลยคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีที่ชมคลิปผมมีค่าประตูกันทุกท่านนะฮะเย็นนี้คลิปนี้สวัสดีครับ